สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการถักใบเลื้อยนะคะ เราจะขึ้นต้นโซ่ที่ 30 นะคะ 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 พอได้ 30 แล้วนะคะ เราจะถัก X ค่อมกลับค่ะ ถัก X ค่อมกลับก็จะอยู่ที่ประมาณ 45 นะคะเพื่อน ไหมที่ใช้วันนี้เป็นไหมเบอร์ 20 นะคะ ต้องขออภัยด้วย จริงๆแล้วเพื่อนควรจะใช้เบอร์ 16 นะคะ แต่พอดีว่า แม่มาวินไม่มีเบอร์ 16 <laughs> สั่งให้เพื่อน แนะนำให้เพื่อนใช้เป็นเบอร์ 16 แต่ตัวเองยังใช้ 20 อยู่ เพราะว่าไหมที่บ้านสีเขียวมีเยอะมากเลยค่ะ มีหลายเขียวมาก ไม่อยากจะแบบว่า ต้องสั่งมาอีก อยากใช้อันเก่าให้หมดก่อนนะคะ นี่แหละค่ะ คือข้อดีของการทำแบบว่า <laughs> ทำให้ตัวเองเนาะ ไม่ค่อยซีเรียส ตัวเองใส่ได้ <laughs> พอเราถัก X กลับมันจะอยู่ที่ประมาณ 40 ถึง 45 ไม่ผิดนะคะเพื่อนๆ พอเราถัก X กลับมาจนถึงใกล้จะสุดแล้ว หลักๆเวลาเราถัก X กลับเนี่ย พอถึงสุดแล้วเราจะต้องจิ้ม X ให้มันอยู่ตรงในรูก่อนนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็พลิกกลับนะคะ เพื่อนๆ ทีนี้เราก็จะถัก X ลงรูที่ 1 ค่ะ X ข้างบนนะคะ เพื่อนๆ อย่าจิ้มไปข้างหลังนะจ๊ะ ถัก X ไปประมาณ 10 ค่ะ 3 4 5 6 7 8 9 10 นะจ๊ะ พลิกกลับจ้ะ ถัก ทีนี้เราจะจิ้มข้างหลังนะคะ จิ้มเส้นเดียวข้างหลังนะคะ 2 3 4 5 พอ 5 แล้วเราจะจิ้มที่เดิมนะคะ รูเดิมเป็น 6 เป็น 7 นะจ๊ะ แล้วค่อยพลิกกลับค่ะ ถักโซ่หนึ่งก่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็จิ้มลงทุกรูไปอะค่ะ ถักกลับนะคะ จิ้มรูข้างบนนะคะ อย่าลืมนะคะ 1 2 3 4 ประมาณ 5 นะคะ 5 หรือ 4 หรือ 6 ได้ค่ะ พลิกกลับค่ะ ก็จิ้มรูข้างหลัง ถักวนไป ถักกลับไปกลับมาแบบนี้ค่ะ เหลือเผื่อข้างบนไว้ประมาณ 3-4 หลักนะคะ ทีเนี้ย เราก็จิ้มลง อันสุดท้ายของเราเนี่ย เราจะจิ้ม 3 หลักนะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆ แล้วก็พลิกกลับค่ะ โซ่ 1 ค่ะ อันนี้เป็นไหมเขียวเหลือบเส้น 20 เพื่อนใช้เบอร์ 16 นั่นแหละดีแล้ว การถักใบตัวเนี้ย อยู่ที่เพื่อนๆขึ้นนะคะ อยู่ที่เพื่อนๆขึ้นงาน อย่าง2ใบข้างล่างเนี้ย ขึ้นโซ่ที่ 50 เลยนะคะ 50 กับ 30 อะค่ะ ส่วนการดีไซน์ของงานน่ะ ก็อยู่ ถ้าเราอยากให้มันย้วยมาก เราก็ใส่รูเยอะหน่อย ลงมาข้างล่างประมาณ 5 นะคะ แล้วก็พลิกกลับค่ะ นี่ค่ะ พลิกกลับแล้วก็ลงไปรูละ1 รูละ1 ไปเรื่อยๆค่ะ เหลือเผื่อข้างบนไว้ประมาณ 4-5 นะคะ เราค่อยจิ้มรูข้างบนนี้ 3x นะคะ 3x ในรูเดียวนะคะ ก็พลิกกลับค่ะ 1 2 จะถักโซ่หรือไม่ถักก็ได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้เกิดตุ่มก็ถักเป็นโซ่ 3 ก็ได้ ตอนขากลับมาค่ะ จะลองทำคลิปเดียวรวดดูนะคะว่า มันจะ ทำได้หรือเปล่า จิ้มข้างบนนะจ๊ะ 2 3 4 5 พลิกกลับค่ะ โซ่ 1ค่ะ ทีนี้เราต้องการที่จะให้มันเกิดเป็นรูนะคะ เพื่อนๆมาถึงจุดเนี้ยก็เริ่ม ถัก ถึงจุดนี้นะคะ แล้วก็เติม 1 3 4 5 6 7 ประมาณ 7 นะคะ แล้วก็เว้นไว้ประมาณ 6 นะคะ แล้วก็ถัก ลง ก็เผื่อข้างบนไว้ประมาณ 4 5 6 ได้ค่ะ ทีนี้ตรงนี้เราก็จะลงรูละ 3 นะคะ โอเคนะคะ แล้วก็พลิกกลับค่ะ ในรูเนี้ย เราอาจจะช่วงเนี้ยเราต้องการให้มันเกิดความย้วย เราก็ลงรูละ2 สัก2รูแล้วกันค่ะ ที่เราลงรูละ2นะคะ ช่วงตรงเนี้ยค่ะ เราอยากให้มันเกิดความพองอะค่ะ ถ้าเราถักเท่ากันมันก็จะเป็นงานเรียบๆ ก็ให้ลงรูละ2 สัก2รูแล้วกันค่ะ จิ้มรูข้างบนนะจ๊ะ 1 2 3 4 5 พลิกกลับจ้า ถักโซ่ก็ได้ไม่ถักก็ได้ ไม่ผิดจ้ะ มาถักข้างหลังนะคะ การถัก X ข้างหลังจะทำให้งานของเรา เกิดเป็นตะเข็บขึ้นมาด้วยธรรมชาติค่ะ ถ้าเราอยากได้รูอีก เราก็ใส่เข้าไปได้เลยค่ะ สมมุติอยากได้รูนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 จะไม่เอาก็ได้ค่ะ มันสามารถใส่ได้ ก็ถ้าเราถัก 7 ก็จะเว้นช่องข้างล่างประมาณ 6 นะคะ ประมาณ 6 ประมาณ 5 ค่ะ ก็เหลือข้างบนเนี้ย หลังๆมามันเริ่มเยอะขึ้น เราก็เหลือไว้ประมาณสัก 7 นะคะ สัก 6 สัก 7 นะคะ แล้วเราก็ลงรูเดิมของเราเนี่ย ไปที่ 1 2 เป็นรูละ 3 นะคะ แล้วก็พลิกกลับค่ะ ฝั่งทางนี้เราก็จะลงไป บางรูก็2นะคะ เพื่อให้มันเกิดความพอง บางรูก็1 อันนี้เราอาจจะเพิ่มเป็นรูละ2น่ะ สัก3รูนะคะ เนี่ยค่ะ 3รูค่ะ ที่เราจะเลือกใส่เป็นรูละ2นะคะ ที่เหลือก็เป็น1ไปค่ะ เป็น1ไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็ยัง1ต่อ1อยู่นะคะ เห็นไหมคะ เกิดความเลื้อยละ จิ้มข้างบนนะจ๊ะ 1 2 3 4 5 นะคะ แล้วก็พลิกกลับค่ะ 1 นะคะ พลิกกลับแล้วก็ถักไป ถักยาวไป อยากได้รูเพิ่มไหม เอาก็ได้ไม่เอาก็ได้ค่ะ ลองไม่เอาดูเนาะว่ามันจะออกมายังไง หรือถ้าจะเอาก็ต้องเริ่มขึ้นตั้งแต่ตรงนี้นะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ไม่ค่อยเก่งเรื่องการทำคลิปเลยค่ะ อันนี้ไม่มีรูนะคะ เราก็ไปของเราเรื่อยๆ ไปจนถึงจุดที่ ใกล้จะข้างบนเนาะ พอใกล้จะข้างบนปุ๊บเราก็จะไปไม่ถึงสุดนะคะ เราจะถอยลงมาเรื่อยๆ อันนี้เราอาจจะเว้นไว้ประมาณ7นะคะ แล้วก็ลงรูเดิม3เหมือนเดิมค่ะ โอเคค่ะ พลิกกลับค่ะ โซ่1หรือโซ่2ได้ค่ะ แล้วก็ ถัก X ไปข้างหลัง ยิ่งถ้าเป็นไหมเบอร์16อ่ะ มันจะเกิดความผิว ได้สวยมากเลยค่ะ สีเขียวที่มีอยู่เนี่ยยังเอาออกมาไม่หมดนะคะ ยังเหลืออีกตั้ง 4-5 สี ขออนุญาตใช้เบอร์ 20 นี้ให้หมดก่อนค่ะ แล้วต่อไปก็จะไม่สั่งละ ไหมเบอร์ 20 พอมาถึงตรงปลายแล้ว สุดแล้วทำยังไง แต่รู้สึกว่าใบมันยังห่างอยู่ แต่ว่าขออนุญาตปีนมาฝั่งนี้ก่อนละกันนะคะ พอมาฝั่งนี้ปุ๊บ เราก็จะถัก ข้างหลังของงานนะคะ เนี่ยค่ะ ข้างหลังของงานที่เราบอกว่ามันจะมีรูข้างหลังให้เราเนาะ เราก็จิ้มข้างบนของงานนี้เนาะ จิ้มข้างบนของรูเนี่ยค่ะ จะสารภาพว่าคุณแม่มาวินเนี่ยไม่ได้ใส่แว่นตานะคะ คือถ้าถักโครเชต์ธรรมดาแบบนี้คุณแม่มาวินไม่ใส่แว่นตา ก็สามารถถักได้ โม้เลยค่ะ แบบว่าเหมือนถักด้วยความเคยชินนะคะ ไม่ได้แบบว่าต้องไปนั่งดูรูมัน แต่ที่ต้องใส่แว่นตาคืออ่านหนังสือค่ะ <laughs> อ่านหนังสือนี่ใช้ความเคยชินไม่ได้ คือถ้าตัวหนังสือที่เพื่อนแบบ นี่มาเนี่ย ไม่ได้ค่ะ มองไม่เห็น แต่ถ้าถักโครเชต์ปกติคุณแม่จะไม่ใส่แว่นตา นอกจากถักตะข่ายค่ะ เพราะเวลาถักตะข่ายไหมมันเส้นเล็กแล้วมันต้อง เวลามันไหมต้องถอดเข็มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันต้องอาศัยแบบว่า มันต้องอาศัยการมองหา นั่นน่ะ คือต้องใส่ค่ะ แสดงว่าตัวนี้ อาจจะเคยไม่ได้แบบว่าถักข้างหน้านาง ก็เลยหาดูไม่เจอ แต่ถ้าบางทีมีเพื่อนเจอเคสแบบนี้ก็ไม่ต้องกลัวนะคะ จิ้มไปเลยจ้ะ หมายถึงว่าเราอะ บางทีเราอะ ตอนที่เราบอกให้ถักงานข้างหน้า มันถึงจะมีเส้นข้างหลังให้เราอะ บางทีเราเผลอถักไป2เส้นอย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องกลัวค่ะ เราก็จิ้มไปเลยค่ะ ให้มาอยู่แค่ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เหลือข้างบนเนี้ย ทีนี้เราจะเริ่มเป็นม้วนหัวเข็มนะคะ ม้วนหัวเข็ม แล้วก็ปล่อยที แล้วก็ทีนี้ก็เป็น F ไปเลยค่ะ F ลงทุกรูนะคะเพื่อนๆ เพื่อให้มันเกิดความกว้างค่ะ ขามาเราจะเยอะแต่ขากลับเราจะไม่เยอะค่ะ ก็เหมือนกับที่เราถักกลีบใบของไอ้เนี่ยค่ะ ของดอก ถ้าเราต้องการให้มันเอียงฝั่งทางเนี้ย เราก็ต้อง ขามาเยอะ ขากลับน้อย แต่ถ้าเราอยากให้เอียงไปอีกฝั่งหนึ่ง ขามาต้องน้อย ขากลับต้องเยอะ ที่คุณแม่ถักมาแล้วก็เรียนรู้มาด้วยตัวเองนะคะ พอเราถักแบบนี้ได้มาละ ก็ถัก X ไม่ต้องไปจนถึงสุดนะคะ เหลือข้างบนไว้ประมาณ 5 6 7 นะคะ แล้วเราก็พลิกกลับค่ะ พอพลิกกลับก็จะถักเป็น X กลับนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เราจะถักน้อยแล้วค่ะ อีกแค่สัก2รอบนี้ก็พอแล้วค่ะ ถัก X กลับลงทุกรูนะคะ ฝั่งทีนี้เราจะถักน้อยค่ะ เพื่อให้ฝั่งนู้นมันเอ็นเข้ามาให้งานมันเบี้ยว ถ้าเราถักเท่ากันทั้งสองฝั่งงานก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ งานมันจะออกมาอ้วน แต่ถ้าเราต้องการงานที่มันเบี้ยวอะค่ะ งานที่มันเอียงไปเอียงมาน่ะ ขาไปอะต้องเยอะ ขากลับต้องน้อย จะต้องไม่เท่ากันค่ะ เราถักล่นมาจนถึงข้างล่างเลยนะคะ ถัก X อะ อาจจะมีข้ามห่วงบ้างไม่เป็นไรนะคะ ถัก X ข้ามห่วงบ้างก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเราต้องการที่จะถักน้อยอยู่แล้ว เราไม่ได้ต้องการถักเยอะ พลิกกลับค่ะ นี่ค่ะ อันเนี้ยเราถักแค่3รอบก็เสร็จได้แล้วค่ะ จิ้ม X ไป ทีนี้ก็เป็น T แล้วก็เป็น F ไปได้เลยค่ะ เวลาที่คุณแม่พูดผิดพูดถูกต้องขออภัยด้วยนะคะ บางที ก็เป็นเบอร์เนาะ มัน จริงๆเหมือนเป็นคนช้านะคะ แต่ความจริงแล้วเป็นคนที่เร็วมาก <laughs> ทำอะไรก็เร็ว <laughs> แต่เวลาพูดเหมือนเป็นคนอืดนะ นะคะ เราจะมาถักมาแค่ประมาณครึ่งหนึ่งค่ะ แล้วเราก็จะกลับค่ะ เพราะเราไม่ได้ต้องการให้มันไปเยอะนะคะ แต่ขากลับเราจะถักเป็น X นะคะ ขาขึ้นเราถึงจะขึ้นเป็น ม้วนหัวเข็มค่ะ 3รอบเราก็พอแล้วค่ะ ตอนขากลับเนี่ย แต่ขามาเนี่ยจะหลายรอบหน่อย นี่เราถักมาจนถึงโคนเลยก็ได้ค่ะ พอถึงกับโคนก็พลิกกลับค่ะ นะคะ งานจะออกมาแบบนี้ เกิดความเอียงแล้วนะคะ เอียงมาทางขวามือ ขาไปก็ มีความเป็นม้วนหัวเข็มนะคะ ม้วนหัวเข็ม เราจะไม่เยอะนะคะฝั่งนี้ นี่ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวถักกลับก่อนเนาะ ถัก X กลับก่อน ถ้าเดี๋ยวดูต้องดูอีกทีนึงว่าความสมดุลมันได้หรือเปล่า ถ้าไม่ได้เราก็อาจจะต้องปีนไปฝั่งโน้นอีกรอบนึง เพราะว่าฝั่งโน้นมัน ยังดูแปลกๆอยู่ นี่ค่ะ ถ้ามองจริงๆก็อยากไปฝั่งนี้อีกสักนิดนึงแต่มาไม่เยอะค่ะ ขออนุญาตไปอีกปีนไปอีกหน่อยนะคะ สามารถปีนไปได้ค่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องกลัวค่ะ งานเรางานมโนอยู่แล้ว ไม่มีผิดมีถูกค่ะ ขอให้ออกมาสวย <laughs> อีนี่แหละมันยากใช่ไหมคะ <laughs> นี่ค่ะ อันนี้ก็อาจจะไปไม่เยอะค่ะ ไปสัก เรามองว่ามันเหมาะสมที่ไปแค่ไหนดี ขึ้นอีกหน่อยดีกว่า อันนี้น่าจะเหลือให้ข้างบนมันเหลือสักประมาณสัก5นะคะ แล้วก็พลิกกลับค่ะ ใช้เวลาไปกี่นาทีเนี่ย ถ้าใช้เวลาเยอะเวลาอัปโหลดก็ยากยากเลย เริ่มมีปัญหาเรื่อง memory อีกแล้ว เริ่มเต็ม ทำคลิปหนึ่งเต็ม ทำคลิปหนึ่งเต็ม ในเมื่อเราก็ลบคลิปออกไปจนหมดจากโทรศัพท์แล้ว ไม่เข้าใจว่าเราก็ลบออกแล้วทำไมเธอบอกว่าเครื่องฉันเต็ม <laughs> ต้องทำไปลบไปค่ะ เรียบร้อยจ้า ใบเลื้อย อยู่ที่เพื่อนๆจะดีไซน์นะคะ อันนี้อาจจะโค้งหน่อย ถ้าเราไม่อยากโค้งมากเราก็ต้องขึ้นฝั่งนี้ให้เยอะ นะคะเพื่อนๆ